1 2 3ไปครับ และนี่คือแพ็ค Man City ครับผมตัวแรกสุดครับ สนามสีแบบเหมือน Man City เลยแล้วไปครับอังกฤษ5ดาวครับ และเป็นเบอร์3และเขาก็คือ ลูเบนดีอาร์ มาแล้วครับตัวแรกสุดครับลูเบนดีอาร์ครับผม ไปครับ และนี่คือ Man City ตัวที่2ครับผม ลงไปแล้วครับ และเป็น อังกฤษ5ดาว และเขาก็คือ เบอร์17โอ้โอ้ my god โอ้โห แม่งเอ้ยเดอะบอย ไอ้บ้ามาไหม ซ้ำไปครับลุย และนี่คือ Man City ตัวสุดท้ายครับ โลดี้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  ลุ้นครับเบอร์9เออร์ลิงฮาแลนด์ครับผมโอ้โห จัดไปครับฮาแลนด์มาแล้ว ก็มาดีฮุกฮุก แต่มีหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ